สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดห้วยเสนนะคะ ที่เรามากันในวันนี้นะ วัดห้วยเสนก็คือวัดบ้านรัฐราชพัฒนานะคะตำบลณรงค์อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นในวันนี้นะคะ เป็นจุดรวมพลนะคะทุกคนคะเราจะมีการเดินทางไปที่ เดินทางไปให้กำลังใจ ทหารกล้านะคะ ที่ตาควายค่ะ แล้วก็ ไปสองที่นะคะ ไปตาควายที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งยังยัง ยังไม่ได้ รับรายละเอียดนะคะ แต่ว่าจะไปตรงนั้นแหละค่ะ ไปที่ตรงนั้นเนาะไปกับท่านคณะ พระพระครูนะคะ แล้วก็คณะ พระสงฆ์นะคะ ฝั่งโน้น ขออนุญาตนะคะ อ่า เราจะไปไปกันที่ตาควายนะคะ วันนี้ก็ไปกันเยอะเลยค่ะ ไปหลาย ๆ หมู่บ้านหลาย ๆ คันรถเลยนะคะ ตอนนี้รอเวลานะคะ ขนลุก <laughs> ขนลุกค่ะทุกคน ปกตินี่จะไปกันแค่ในครอบครัวในบ้านเรานะคะ ไปกันเป็นครอบครัวของเราเองนะคะ ไปคุณป้าคุณคุณป้าคุณน้าคนในในหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าในวันนี้เราไปกันเป็น หมู่บ้านอื่นด้วยนะคะ เป็นหน่วยงานอื่นด้วย มีรถหลาย ๆ คันเลยนะคะ มีไปกับคณะของพระคุณเจ้าค่ะ เมื่อกี้ท่านพระครูโทรตามเนาะแบบด่วนๆเลยนะคะ ก็ทิ้งร้านไว้ให้เขาดูให้ <laughs> ขออนุญาต ภารกิจด่วนนะคะ เพราะว่าต้องไปถ่ายรูปให้ท่านพระครูด้วยนะ นะคะกำลัง ลำเลียงกันมาเลยนะคะกำลังทยอยมาเนาะ รวมส่งกำลังใจไปให้กับทหารหาญนะคะ พี่น้องทหารหาญพี่น้องทหารกล้าของเราค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็รอเวลานะคะ อ่ารอ รอคณะคณะต่างๆเนาะที่มากันนะคะ รอเวลาด้วยนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงได้เวลาออกเดินทางค่ะ ไปเป็นคาราวานใหญ่เลยนะคะ เป็นคณะใหญ่เลย วัดห้วยเสน อ่า มีอุโบสถที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจะมีผูก พัทธสีมาแล้วก็ฝังลูกนิมิต ในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกเก้า นะคะ อ่า ปี หกเก้า มาร่วมงานกันเนาะ มาเอาบุญด้วยกันนะคะ มีมหรสพสมโภชด้วยนะคะ มีหมอลำ มีมวยด้วย สวัสดีค่ะ เจอกันจนได้ ปลูกเกลือนะคะ
เนี่ยนะ
ไปกับพระครูค่ะ
ไปกับพระครู
ค่ะ นี่คันนี้ โอเค เวลาก็พอสมควรแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ไว้เดี๋ยวมีไปถึงโน่นจะนำเสนอเป็นภาพนิ่งเป็นคลิปวิดีโอให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ